สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 นะคะ มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดวันนี้นะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดได้ 645901 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 4 นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน 6 รอบเช้านะคะ แล้วก็ฟัน 4 รอบบ่ายเนาะหรือใครจะฟันทั้ง 2 รอบก็ได้นะคะ ส่วนจับวินในตารางของแอดก็จะมี 6996 9009 4554 1221 1001 6006 6776 4004 เลขเบิ้ลก็จะมี 11 22 44 นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของแอดก็จะมี 9 6 9 9 6 9009 4554 แล้วก็ 6006 นะคะ ตัวเจาะ 12 น่าจะมาอีกนะคะเหมือนที่แอดพูดนะคะ ทุกวันหุ้นทุกวันก็จะมี 9009 1221 1001 แล้วก็ 2002 เนี่ยมาประจำมาทุกวันนะคะ หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ จับ 3 ตัวในตารางก็ได้ เพื่อนๆบางคนเขาจะเอาหุ้นเนี่ยค่ะ หุ้นไปเล่นทุกแนวทางเลยค่ะ ทั้งฮานอย ทั้งดาวโจนส์ทั้งลาวอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเอาแนวทางหุ้นแอดไปเล่นนะคะ ส่วนใครนะคะใครบางครั้งแอดไม่ได้ลงแนวทางให้เนาะแอดจะขายของแล้วก็จะไม่มีเวลาเลย กว่าจะลงได้ก็ค่ำๆนะคะ หรือใครอยากเข้าไปในกลุ่มก็ได้นะคะแอดจะปักลิงก์กลุ่มไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เข้าไปดูได้ เพื่อนๆเขาก็จะมีแนะนำเก่งๆทุกคนนะคะ แนะนำในห้องนั้นนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ ลองเข้าไปดูเนาะแอดทำเผื่อไว้เผื่อแอดไม่ได้ลงแนวทางในช่อง YouTube นะคะ แต่ก็อย่าลืมกลับมาดูแนวทางดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ มีรายได้วันละบาท2 บาทก็ยังดีนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ